กีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ต้องใช้การกระโดดเป็นอย่างมาก เช่นในจังหวะของการตบลูกหรือสกัดกั้นลูก ดังนั้นการทดสอบสมรรถภาพการกระโดดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การศึกษาสมรรถภาพการกระโดดในประเทศไทย โดยส่วนใหญ่จะรายงานในเรื่องความสูงของการกระโดด แต่ข้อมูลด้านอัตราการพัฒนาแรง โดยเฉพาะในนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงยุวชน นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจำนวน สิบเอ็ด คน และยุวชนทีมชาติไทยจำนวน สิบ คน ได้ทำการทดสอบการกระโดดสองท่าคือ การกระโดดแบบย่อขาค้างไว้ และการกระโดดแบบย่อขาอย่างรวดเร็ว จากการทดสอบสถิติพบว่ากลุ่มทีมชาติมีเพียงกำลังขาขวาที่มากกว่ากลุ่มยุวชนทีมชาติ ยังมีนัยสำคัญทางสถิติในทั้งสองท่ากระโดด ดังนั้นกลุ่มนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงยุวชน ควรเน้นพัฒนาการสร้างความเร็วเพื่อเพิ่มกำลังในการกระโดดต่อไป โดยวอลเลย์บอลถือเป็นหนึ่งในกีฬาที่มีผู้ชม มักจะติดภาพลักษณ์ในเรื่องความสูง เนื่องจากรูปแบบการเล่นที่ต้องมีการกระโดดตบลูกที่อยู่เหนือศีรษะ รวมถึงการกระโดดบล็อก ทำให้เรื่องดังกล่าวเป็นปัจจัยที่สำคัญไม่น้อยสำหรับตัวนักกีฬา ทีมชาติไทยคือชาติที่มีความสูงเฉลี่ยของผู้เล่นต่ำสุดในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา เพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองหนึ่ง เซนติเมตร แถมเอสุภัตราเพโลดผู้เล่นในตำแหน่งลิเบโรของทีม ยังเป็นผู้เล่นที่เตี้ยที่สุดในรายการนี้ด้วยความสูงเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ซึ่งเธอยังเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่เตี้ยที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาอีกด้วย ถึงกระนั้น นักตบลูกยางสาวไทยที่ใช้ผู้เล่นแทบจะยกชุด จากตอนคว้าเหรียญเงินเอเชียนเกม สองพันสิบแปด สามารถต่อกรกับทีมอื่นๆ ซึ่งมีผู้เล่นที่สูงกว่าได้อย่างไม่เป็นรอง จนทะลุสู่รอบ สิบหก ทีม ด้วยการเขี่ยคู่รักคู่แค้นอย่างเกาหลีใต้ตกรอบ อีกชาติที่ดูจะเสียเปรียบในเรื่องของความสูงไม่แพ้กันก็คือ ทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งพวกเธอมีความสูงเฉลี่ยเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองเก้า เซนติเมตร แต่พวกเธอก็สามารถผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เช่นกัน แถมผลงานในรอบแรก พวกเธอยังแพ้แค่เพียงเนเธอร์แลนด์ชาติเดียวเท่านั้น ทีนี้เรามาดูทีมที่มีค่าเฉลี่ยส่วนสูงผู้เล่นสูงที่สุดกันบ้าง ซึ่งตำแหน่งดังกล่าวตกเป็นของทีมชาติรัสเซีย เพราะค่าเฉลี่ยส่วนสูงของพวกเธอนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสองเก้า เซนติเมตร จากการที่ทีมชุดนี้มีผู้เล่นที่สูงน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อยู่ในทีมเพียงสองคนเท่านั้น ซึ่งรัสเซียก็เป็นอีกชาติที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยในรอบแรกพวกเธอสามารถเอาชนะทีมชาติไทย ได้แบบหืดจับเลยทีเดียว นั่นคือระดับโลกที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยก็สร้างผลงานได้ดีมาตลอด โดยที่ไม่มีนักกีฬาคนไหนที่มีส่วนสูงเป็นพิเศษเกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ สักคน ทีนี้เราลองมาย้อนดูความสูงของนักตบสาวไทยในปัจจุบันกันครับ ในบรรดาบอลเร็วของเราทั้งหลาย มีเพียงชิตพรและทัดดาวที่มีส่วนสูงที่สุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร และวัชริยานวลแจ่มเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ที่ต่ำสุด ในส่วนของการกระโดดตบนั้น ทัดดาวทำสถิติที่ดีที่สุดคือ สามร้อยแปด เซนติเมตร และต่ำสุดคือชิตพรกำลังมากเพียง สองร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ในส่วนของการกระโดดบล็อกนั้น ยังเป็นทัดดาวที่ทำสถิติดีที่สุดคือ สองร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร และต่ำสุดคือ วัชริยานวลแจ่ม สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร แต่สรุปเปรียบเทียบฝีมือการแข่งขันแล้ว ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครสู้น้องปลื้มจิตได้ ทั้งการตีบอลที่เฉียบคม การจับทางบล็อกได้แม่นยำ และการบล็อกที่เป็นคะแนนอีกด้วย ทีนี้เราลองมาดูนักตบที่ช่วยกันทำคะแนนหัวเสาซ้ายขวากัน นักตบที่มีส่วนสูงมากที่สุดคือ ธนัชชาสุขสด หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่เตี้ยที่สุดคือ วิรวรรณ อภิญญพงศ์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร ส่วนดาวเด่นของเราที่มีส่วนสูงเท่ากันคือ ชัชชุอรโมกศรี อัชรพรคงยศ พิมพิชยากกรำ มลิกากันทอง สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร สำหรับสถิติการกระโดดตบที่ทำได้สูงสุดคือ ออนอุมาสิทธิรักษ์ที่ สามร้อยสี่ เซนติเมตร ต่ำสุดคือ ธนัชชาสุขสดที่ สองร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร การกระโดดบล็อก ชัชชุอรโมกศรีทำสถิติดีที่สุดคือ สองร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และต่ำสุดคือ วณิชยาหลวงทองหลางที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ทั้งหมดทั้งมวลในข้อมูลที่นำมาเสนอนั้น มันโยงมาถึงเรื่องราวที่สาววอลเลย์บอลไทยกำลังเผชิญในตอนนี้นั่นก็คือ เราไม่สามารถหานักกีฬาตัวสูงและเก่งได้ในคราวเดียวกัน สถิติการกระโดดตบและกระโดดบล็อก เป็นเพียงการทำสถิติที่ดีที่สุดของแต่ละคน หมายถึงแต่ละคนจะกระโดดได้ดีที่สุดเพียงเท่านั้น แต่ไม่ได้หมายถึงจะกระโดดได้สูงเท่าสถิติทุกครั้ง ซึ่งมันหมายถึงสภาพร่างกายที่ใครจะดูแลตัวเอง และพัฒนาตัวเองได้ดีกว่ากัน เราชอบนำเสนอนักกีฬาตัวสูงมาเป็นจุดเด่น ที่จะต่อยอดในกีฬาประเภทนี้ แต่ด้วยบุคลิกสาวไทยตัวสูง คงไม่แข็งแรงคล่องแคล่วเท่าต่างชาติแน่นอน ในตอนนี้เรามีทัพใหม่หลายคนที่ต้องบอกว่า ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้แต่เก่งชัวร์ อย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี บีมพิพิชยากกรำ เพียวอัชรพรคงยศ เราอยากให้มีแบบพวกเขาเหล่านี้เพิ่มอีกได้ไหม ขอมีอย่างเซตเตอร์มือตบอย่างปริมอีกสักคน ขอมีมือเซตอัจฉริยะหัวใจของการต่อสู้อย่างซอล่าอีกสักคนได้ไหม เอาเป็นว่าขอมีอย่างเจ็ดเซียนเพิ่มอีกสักทีมแล้วกัน สูงแต่ไม่เก่งไม่อยากได้ สูงแต่สู้เขาไม่ได้ก็ไม่อยากได้ ขอแค่เก่งสู้เขาได้ จะสูงไม่สูงช่างมันเถอะ สุดท้ายจากความรู้สึกจากความสำเร็จของทัพสาวไทยที่ผ่านมา ควรสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กำลังดีที่สุดครับผม